คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งความสูญเสียของวงการบันเทิงในบ้านเรานะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะคือคุณศรรามเทพพิทักษ์เนี่ยนะคะได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน
ค่ะ
Instagram ส่วนตัวนะคะว่าคุณพ่อป๋าเดียชุมพร เทพพิทักษ์นะคะได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะวันนี้ค่ะก็ได้มีการเคลื่อนร่างจากโรงพยาบาลไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะที่วัดศาลาปิยชาติวัดสะเกศราชวรมหาวิหารค่ะโดยการนี้นะคะได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุโปรดให้ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีน้ำหลวงพระราชทานและพวงมาลาวางหน้าหีบศพยังความปลื้มปิติแก่หนุ่ม ศรรามและก็ครอบครัวเทพพิทักษ์เป็นอย่างมากนะคะขณะที่บรรดาดารานักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กอาทิวิลลี่แหม่มคัทริยาแม็กอินทอชมอสปฏิภาณกบสุวนันท์และนิโคเทริโอนะคะก็ไปร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนักแสดงอาวุโสรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับหนุ่ม ศรรามและก็ครอบครัวด้วยค่ะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเรานะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของทุกๆครอบครัวเลยนะคะต้องบอกว่าวงการบันเทิงของเราในช่วงนี้เนี่ยมีความสูญเสียเกิดขึ้นมากมายอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะแสดงความเสียใจด้วยจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ เวลาเพียงสัปดาห์เดียวไม่ถึงสัปดาห์เดียวด้วยซ้ำไปนะคะคุณผู้ชมสูญเสียกันไปแล้วถึง หก ชีวิตด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าผลงานของทุกๆท่านจะยังอยู่ในหัวใจของแฟนๆตลอดไปตราบนานเท่านานอย่างแน่นอน
ค่ะ